วันนี้นะคะก็พาบอก
A few moments later.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพามารีวิวรถสวยมารวยมอเตอร์ของเรานะคะ วันนี้นะคะก้อยมาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ผ่อนแบบคนละครึ่ง เพียงมีเงินวันละ 100 บาทเท่านั้นนะคะ ก็ได้เป็นเจ้าของ MAZDA 2 คันนี้ทันทีเลยค่ะ โปรโมชั่นสิทธิพิเศษคนละครึ่งของเรานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะคุณลูกค้า ค่างวดคันนี้นะคะ ผ่อนอยู่ที่ 6,376 บาทนะคะ ลูกค้าผ่อนแค่ครึ่งเดียว ส่วนที่เหลือมารวยช่วยลูกค้าผ่อนให้นะคะสำหรับภายในตัวนี้นะคะ เจ้าตัว MAZDA 2 ตัว SKYACTIV ตัวนี้นะคะ ไมล์เพียง 54,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ภายในก็ว่ากว้างขวางพอสมควรนะคะ มีตัวเบรก ABS Airbag นะคะ ตัวนี้ เครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้เป็นตัว SKYACTIV 1.5 ลิตรนะคะ เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ไฟหน้า LED โปรเจคเตอร์นะคะส่องสว่างสำหรับแบบถ้าเกิดลูกค้าขับกลางคืนหรือกลางวันอย่างเงี้ย ก็ชัดแจ๋วสบายมากนะคะ ที่ปัดน้ำฝนแบบหน่วงเวลาพร้อมฟังก์ชันตรวจจับน้ำฝนอัตโนมัติตัวนี้ก็ดีมากๆเลยเวลาฝนตกก็จับอัตโนมัตินางก็จะปัดให้ ตัวนี้นะคะเบาะก็นั่งสบายนะคะ มีขีบแดงปรับแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ ก็มีฟังก์ชันครบนะคะ สามารถปรับระดับเสียงต่ำสูงได้ รับ โทรศัพท์ผ่าน พวงมาลัยได้เลยนะคะ แอร์ตัวนี้นะคะก็เป็นแอร์แบบ manual นะคะ หน้าจอสีเป็นตัว center display นะคะ แบบสัมผัสขนาด 7 นิ้ว สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นตัวสีเทานะคะ ปี 2016 ตัวนี้นะคะสามารถใช้ดีเซลนะคะ เป็นเครื่องดีเซลที่จะประหยัดน้ำมันกว่าสำหรับลูกค้าที่เดินทางไปไหนไกลๆอ่ะก็แนะนำว่าถ้าเป็นตัวนี้เหมาะแล้วก็คุ้มค่าผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ได้ใช้ได้เป็นรถครอบครัวเป็นรถ ที่ใช้ในประจำวันได้เลยนะคะ ตัวนี้สำหรับยางเราก็ให้ไปเป็นในตัวของตัว Maxxis ปี 2019 นะคะ ลูกค้าซื้อไปก็ไม่ต้องไป เปลี่ยนยางใหม่ เพราะว่าเราดูแลแล้วก็เปลี่ยนยางคู่ตัวไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ มารวยเราขายเพียง 429,000 บาทเท่านั้นนะคะ ส่งเพียง 6,376 บาท 0% 1 ปี ลูกค้าผ่อนเพียงแค่ 3,000 บาทเท่านั้นนะคะ ที่เหลือมารวยช่วยออกให้เองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ รีวิวรถสวยมารวยมอเตอร์ EP 1 ก็จบกันไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ติดตามช่อง YouTube ของก้อยด้วยนะคะ หากท่านใดสนใจรุ่นไหนเป็นพิเศษนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ1ไลค์1คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ก้อยทำคลิปต่อๆไปนะคะ เจอกันครั้งหน้า EP ถัดไป สวัสดีค่ะ